โอ้ตรงนี้ก็มีพญานาคด้วย อ๋อพระพรหม <laughs> จำชื่อไม่ได้พระพรหมคือผู้สร้างนะครับผมนะครับ อู้ตอนนี้ผมหน้าไหม้แล้ว แดดร้อนมากเลย เออเป็นกระทงอะไรเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่าคือกระทงอะไรนะครับผม สวัสดีครับพบกับพี่โอ biker วินเทจนะครับวันนี้ก็พาทุกท่าน มาเที่ยวชมวัดสมานรัตนารามนะครับ อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน นี้จะมีจะมีอะไรนะครับผม <coughs> ไปกันเลยครับ ขนมจากครับ <coughs> ครับก็จะมีร้านรวงต่างๆ ก่อนถึงทางเข้าพระพิฆเนศนะครับ เยอะเลย มีหมึกย่างก็มีครับขนมจากก็มีครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเด็กนะครับ แล้วก็มีปลาสลิดด้วยนะครับ ปลาสลิด โอ้เนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ปลาตะเพียนต้มเค็มครับเนี่ยใครไม่เคยเห็นนะครับ นะครับ น่ากินมากมาช่วยอุดหนุนลุงกันได้นะครับผม <coughs> กระบอกก็มีครับ อ่าพวกขนม อะไรนะ ขนมป้องหนึ่ง ครับโอ้ปลาสลิดนะครับยังเยอะเลย ครับปลาสลิด โลละสองร้อยบาท นี่ปลาหลดยังมีเลยครับ นะ อ่านี่กะหรี่ปั๊บด้วยนะครับโอ้โห <coughs> อ่าต่อไปก็เราก็มาถึง จุดของ พระพิฆเนศแล้วนะครับนู่นครับมองไปไกลๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้านะครับ ศาลเจ้า เทพเจ้าไถ่ส่วนเฮีย สะเดาะเคราะห์ปีชงวอกมะเสงกุลขาน นะครับ ใครที่มีความเชื่อเกี่ยวกับ การ สะเดาะเคราะห์หรือว่าอะไรก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ครับเจ้าแม่กวนอิม โอ้โห แล้วฝั่งนู้นก็จะ เอ่อ ผม <laughs> จำชื่อไม่ได้นะครับ จำชื่อไม่ได้ แต่เข้ามาก็ไม่รู้จะไหว้ไหว้ทางไหนก่อนเพราะว่า เทพเจ้าเยอะมากเลยครับ ไหว้กันไม่หวาดไม่ไหวนะครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาใกล้ๆกับ แม่น้ำบางปะกงแล้วนะครับ นะครับ โอ้โห รู้ได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีพญานาคด้วย ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็น แม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่เป็นอาคารพระประชานาถ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูชื่อหน่อยว่า เป็นพระอะไรน่าจะเป็น พระ วิษณุมั้ง อ๋อพระพรหม <laughs> จำชื่อไม่ได้พระพรหมคือผู้สร้างนะครับผมนะครับ อุ้ยตอนนี้ผมหน้าไหม้แล้ว แดดร้อนมากเลย ขอหลบแดดแป๊บนึง ไม่ไหวละ ขอไปหลบฝั่งนู้นดีกว่า ให้เพื่อนๆชมวิว ไปด้วยนะครับ นี่มีปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเรามานั่งหลบร้อนอยู่ตรงนี้นะครับคนเดียวเลย ตรงนี้ก็เป็นที่พักไอน้ำนะครับครับก็จะมีไอน้ำ ให้เรานั่งตากเย็นๆนะครับ ครับ มีช้างด้วยนะครับ ครับเราก็ สามารถซื้ออาหารให้ช้างได้นะครับ เย็นๆเลยเนี่ยนะครับ มีการปล่อยไอน้ำมาด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูช้างกัน เราสามารถซื้อของ ของที่ระลึกได้นะครับนี่นะครับ ของที่ระลึก เราดูได้ นี่นะครับ โอเคนะครับ เราไม่กล้าเดินใกล้นะครับกลัวครับกลัว โอ้ เออปลามันดูดนมได้ด้วย <laughs> เจ๋งดีเจ๋งดี นะครับ ผมก็นึกว่าพระจริงๆนะครับ เหมือนมากปั้นได้เหมือนมากเลยอ่ะ ครับ ไล่มามาตั้งแต่พระศิวลีนะครับ ถวายแล้วได้โชคได้ได้ลาภทันใจนะครับ วาง แล้วก็พระสังกัจจายนะครับ ครับ แล้วก็ หลวงพ่อโตนะครับ พรหมรังสีนะครับ นี่ก็หลวงปู่เสา กันตสีโลนะครับผม วัดเลียบจังหวัดอุบล แล้วก็นี่หลวงปู่โต อินทสุวรรณโน วัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพนะครับ นี่ก็หลวงพ่อเกษม เขมิโกนะครับโอ้เขมโก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ นี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วัดจันทารามหรือหรือวัดท่าซุงอุทัยธานีครับนี่ผมเคยไปแล้ว ก็หลวงพ่อหอมนะครับวัดท่าอิฐจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็หลวงพ่อสมชาย จิตตวิริโยนะครับ วัดเขาสุกิมจันทบุรีนะครับ แล้วก็หลวงพ่อคูณนี่ครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็หลวงพ่อผินนะครับ อ่ะ นี่ครับไฮไลท์ครับ ตรงนี้ครับ เป็นกระทงนะครับ เออเป็นกระทงอะไรเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่าคือกระทงอะไรนะครับผม ไปไปดูกัน โอเคนะครับ ครับผมก็ เมื่อกี้เราก็พาทุกท่าน ไปชมมาตั้งหลายจุดหลายสถานที่นะครับ ตั้งแต่องค์พระพิฆเนศ ตั้งแต่พระพรหม ศาลเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็อีกมากมายนะครับ วันนี้เราก็ได้ถึงเวลากลับกันแล้วครับ รายได้ทุกทางที่ เราเอามาทำบุญนั้น จะเอาไปสร้างโรงพยาบาล แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับ ก็ แล้วแต่ใครจะศรัทธานะครับผม อืมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพี่โอ Biker Vintage ด้วยนะครับ วันหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวไหนก็ รอติดตามชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ
I will be the best.